สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่บ้านตรีสาวลาวนะคะวันนี้ ตีน้องตีจะพามานี่ค่ะ วันพอดีสงกรานต์พอดีนะคะไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนหรอกค่ะอยู่บ้านนะคะพอดี พ่อใหญ่แม่ใหญ่เหลือเพิ่นดูด หนองสระหรือว่าดูดหนองปลานะคะที่โคกหนองนาค่ะนี่ค่ะดูบรรยากาศนะวิวเลยนะคะชิวๆที่โคกหนองนาเราเลยนะคะ
เต้าเตะ พวกหน้าดีแล้ว
สวยงามมากเลยนะคะบรรยากาศก็ดีดีแต่ว่าจะภาพจะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะทุกคน นะคะกำลัง เก็บปลากันเลยน้ำกำลังบกเลยนะคะทุกคน นะคะ โอ้โหกำลังบกเลยแต่ว่ายังไม่รู้ว่าตียังคิดน้อยคิดใหญ่อยู่ว่าจะลงยังลงจะลงตม <laughs> น้ำมันหรือเปล่านะคะ <laughs> รอดูปลาก่อนนะคะกำลังน้ำกำลังบกเลยนะคะน้ำกำลังแห้งเลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะแห้งก็น่าจะเก็บปลากันได้แล้วนะคะนะคะ โอ้ภาพสะท้อนแสงมากเลยนะคะทุกคนนะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ นะคะ ดังไฟจี่เลยดังไฟจี่ปลาเลย
ดังเนี้ย
โอ้ยดังอยู่พุ่นเด้อล่ะ
ดังอยู่ใส่
ดังนี่ละกับว่าตาเนี่ยแหละ
<laughs> ดังอยู่ข้างสานู่นแหละจี้กินอยู่นี่ <laughs> นะคะ กำล
ผมว่าที่เลยเขาใครตอนนั้น
ังกันบ่มีหอยบ่
มันจะดีนี่
มีหอยบ่
โอ้ยทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
เมื่อทั้งหอยเชอรี่หอยจูบยังเบิด เกษตรพอเพียงแต่ว่าตาบ่เพียงพอซื้อลูก มือบ่เพียงพอ
<laughs> พ่อใหญ่ว่าเกษตรพอเพียงแต่พ่อตาบ่เพียงพอฉันนี่ <laughs> นะคะทุกคน
อยากกินเป็ดให้ลูกกินอยากกินไก่ให้ลูกกินอยากกินปลาให้ลูกกิน
บรรยากาศรอบๆนะคะ
อยากกินหอยให้ลูกกิน
เดี๋ยวเราอีกสักพักหนึ่งเราก็
เกษตรเพียงพอแต่ว่าเขาบ่พอเพียงซื้อ
เอาไฟมาบัดน่ะเจ้า
<laughs> นะคะ เนี่ย
มันจะไก่ไฟแล้วมันวนนั่นยังไง
บรรยากาศ รอบๆนะคะ
เอานะกบเอามาดัง
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศรอน้ำลดนะคะรอน้ำแห้งน้ำบกแล้วเราก็ไปเก็บจับปลากันนะคะทุกคนว่าปลาจะได้เยอะหรือเปล่าหรือว่าปลาจะได้ตัวใหญ่
ดังแท้ใช่ไหม ดัง
ถึงจะได้ไม่เยอะก็ขอให้ได้ย่างช่วงสงกรานต์เราไม่ได้ไปที่ไหนนะคะเราก็อยู่บ้านอยู่ช่องเรานะคะทำที่
คือดังเดี๋ยว อันนี้ว่าดัง ทางลงอะไรลงนะบอกลงนะ
กินอยู่ที่โคกหนองนาเรากับบรรยากาศฟินๆนะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวอีก2 วัน โอ้ยปิ้งไปพุ่นเด้อ
มีเต่าด้วยนะคะ
จริงแล้ว
มีเต่าด้วยนะคะ ดูเขาคานขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาคานขึ้นไปแล้ว เต่าตัวเต่าน้อยนะคะ
เพราะมันไปเลี้ยวกันนะเตาจะว่าเตาซ่าได้เลย
นะคะโอ๊ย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 ตกตกตก
จะว่าเตาซ่าได้ไปเลยอะ
โอ้ยตก
ธรรมชาติไม่ชนะกระต่ายบ่
นะคะอันนี้ นั่นจึ๊บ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 หล่นไปแล้วไม่ทันแล้ว เดี๋ยวรอน้ำลดแล้วค่อยไปเก็บช่วยกันมีทั้งกุ้งมีทั้งปู
เดี๋ยวอีก 2 วันเดี๋ยวลงบ่อใหญ่
โอ้อันนี้บ่อเล็กเนี่ยอีก2 วันลงบ่อใหญ่อีก
เอาครอบไว้แล้วออกไปดอกพี่น้อง
นะคะ อุ้ย กำลังซ่อนเอากุ้งนะคะทุกคน นะคะ
น้ำไหลแห้งมาเดี๋ยวพอ
อะไร
กำลังดังไฟปิ้งปลากันเลย ที่ริมสากันเลยนะคะ บรรยากาศสุดยอดนะคะ นะคะ เอากระเดียวว่าหิ้วปลาใหญ่ลุกขึ้นมา <laughs> ได้แต่สวิงเลยค่ะ
เย็นจับแท้
<laughs>
50 โลนี่ขาดทุนเลย
นะ <laughs> 50 โลขาดทุน <laughs> เขาตกกระจายตื่น นะ
คือว่าขึ้นมาพี่น้อง
ใกล้จะลดใกล้จะบุกคักแล้วนะคะ คราวนี้ก็เหลือแต่ปลานะคะเก็บปลาอย่างเดียว
ต้องเอาตะกร้าหน่อยใส่
<coughs> กำลังจุดไฟกันเลย
เดี๋ยวตะกร้าซักผ้าแมงไป
ตั้ง
ไอ้
ปิดเลย
ร้าน ตะกร้าซักผ้าแมง
กล้ายังไม่เอาเนี่ย
กูโน่นกูเงี้ยก็มาใช้รถ
ปลาเต้นบุบปับบุบปับเลยนะคะ
ว่าตันเบิ่งขึ้นไปซ้าย
นะคะ
ฮะพอ
ฮะ
บ่มีหมาก
นะคะ
ไม่ไปตัน
ดูสิคะ
ว่า
น้ำกำลังบกนะคะ
ตอนนี้กู ค่าห้ำกูเบิดหลายก็นั่นจ้ะ ภาษาหยัง
<laughs> นะคะ แล้วก็ดูวิวบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยงามมากนะคะบรรยากาศดีดีนะคะทุกคนนะคะ ต้นไม้
ไปดูโลกอันนี้ของใครไปที่หาง
ต้นกล้วยต้นอะไรนะคะมีตะคงตะไคร้เป็นป่าอ้อยนะคะข้างหลัง
ไป เอาไปส่งเขาส่งตลาด
บรรยากาศ
เอาไปขายก็ได้
โคกหนองนาบรรยากาศดี
โอ้ช่วงนี้ผู้ใดไปซื้อเลยเนี่ย
อยู่แบบพอเพียงนะคะ
โลละ30 บาทมีคนซื้ออยู่บ่ดิ
อยู่แบบพอเพียงไม่ได้ยากเลยนะคะนะคะ
ก็บ่รู้คือกันล่ะ
ไม่อย่าง
ปลา
ปลาอีหยัง
อันนี้
กินแล้ว
ปลานิลที่ได้โลละ 30 บาทเดี๋ยวนี้
30นะ 50 บาท
โลละ 30โลละ30
50 บาท
บาทจ้ะ
ไปขายต้องเขาทอดขายนะ โล50 บาทหัวตำกันด้วยนะ อ่อนแล้วก็
นะคะ
อ่อนเสีย
รอน้ำบกก่อนนะคะรอน้ำลด รอน้ำมันแห้งก่อนนะคะ
ลงเราบ่ขึ้นแล้ว
ว่างันปลานั่นอยู่เนาะเห็นบ่มันมุดขี้ตมบ่ดอกเห็นบ่
โอ้บ่ได้หาสิโลเงินพอเลยเว้ย ปานนี้เนี่ยปลานี่ ว่างถึงตัวแล้วนี่
เอายังบ่ทันได้เอาขึ้นมาจากตัววันนี้ติ
เอามาแล้วคุณเต็มเลย
เอาขึ้นแล้ว เอา
โอ้ขึ้น20 30ตัวแล้วบ่แต่ผมมาเที่ยวแรกก็เท่าไหร่เป็น10แล้ว
บ่อันที่อันดูดนี่น่ะ
เอาปลาดุก
ตอนดูถ้าเอาขึ้นน้ำหวานแล้วมื้อวานเอาขึ้น10
โอ้
ปลาดุกเด้อ
จากตัว8 ตัวบอกว่า7 8
โอ้ยเยอะเลยครับ นะครับ
แต่ว่าบ่มีปลาโลดคือแต่เก่าเนาะนกเนาะ
ชมกันนะครับได้ปลาดุกสองตัวกับคมมาแล้วครับโอ้มีปลานิลปลากระดีนะครับ
โอ้ตกใจนึกว่าอีหยัง
นะครับ
พดน้ำพดน้ำยก
ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับตอนนี้ผมวันที่ได้ ลงไปอุ้มปลาเห็นแล้วนะครับเห็นปลาดุกแล้วนะครับเห็นไหมครับนะครับ เห็นแล้วนะครับตอนนี้ครับ
หลายโล
นะครับ500นะครับ500ครับ500กินน้ำกันนะครับ500กินน้ำกันนะครับ ครับหมอปลา500นะครับหมอปลาวันหยุดสงกรานต์นะครับหมอแค่500เห็นแล้วนะครับเห็นปลาดุกแล้วครับสุดยอดแล้วครับ สุดยอดแล้วครับ นะครับกับน้องชายนะครับน้องชายกำลังลงไปวัดนะครับ
มึงเอานั่นนะโตหมดเลย
โอ้ยคุมแล้วครับตัวเดียวคุมแล้วครับ นะครับแล้วผมว่ามันก็จะได้ลงไป วัดให้เบิ่งนะครับนะครับไปโซ่เบิ่งนะครับ เบิ่งน้ำกัดเลยนะครับ
เอาวิ่งน่ะตากัน น่ะปลาคอน่ะ
500แล้วครับสามนาที500ครับ
ฟ้าวพากันลงไปที่ละไฟสิหมดแล้วน่ะ ดังไฟไว้แม่อยากย่างปลาแม่
ลุงปลาคอตัวนั้นค่อยสิจับเด้อ
น้ำแห้งแล้วนะครับ
เอาเมียนให้ค่อยจับปลาคอตัวนั้นนะ
นะครับ
พอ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 โอ้ย
นะครับเดี๋ยวเอาขึ้นไปเผากันนะครับเผาดังไฟไปเทิงกันนะครับ
ปลายังปลานิลติ
ไปแล้ว เอากองไฟพอดี
มันไปแล้วครับ
เสียไฟก่อนเสียไฟก่อน
โอ้ยปลาที่หลายกัน
ปลาดุกเห็นเด้ปลาดุกนี่ปลาดุกแม่
เห็นด้วย
จับเลย นี่ตัวนึงนี่นั่นตัวนึง
ปลาข้อแม่นค่อยจับไว้มึงบ่
เอาคอท่านขึ้นมาปลาคออยู่ลางนี่ตัวแท้
ไม่สม
ไปแล้วผู้หลักไปผู้หลักไอ้ก้อนมาครับ นี่ นั่นตัวนึงนี่ตัวนึงนี่สองตัว
ปลาเยอะนะครับปลาจับยากครับตัวนี้ครับ
ไม่5 นาทีกว่า
โอ้ยปลาไปกินเต็มเลยว่ะ
จะไหวไหมเนี่ย อุ้ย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  อุ้ยหอยด้วย
เอาไปเลยไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย จับปลารุ่นนี้ได้กินบ่เนาะ
อันนี้ว่าเก็บเอาตัวนี้ อันนี้บอลลงเลยไปนี่
แม่นบ่
หัวปลานี้เอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นเลยเอาขึ้นไปเลย ล่าง
หมดเลยลูกขึ้นหมดเลย
เออ มันมาเข้าในทีละครับ
อุ้ย อุ้ย
ต้องอยู่กับตมกับโคลนนะครับ
โอ้ยที่จับปลาจะได้กินไหมเนาะ โอ้ย ขนาดตัวเล็กยังจับไม่ได้แล้วตัวใหญ่จะจับได้ไหมคะเนี่ย
ไอ้ตัวเบรกตัวนี้นี่ ความลูก ของ
จับได้แล้วโชว์ขึ้นเลยเด้อ
โอ้ยตัวนี้เนาะ
โอ้ย โอ้ปลาอู้ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ย ขอโทษปดูว่า
จับได้ไหมน่ะ
รอดแหมันเอฟซีอ้วนไง
อุ้ยปลาขอหรือปลาดุกเนี่ย โอ้ไม่กล้าจับมันเป็นตัวใหญ่ จับไม่เป็น ได้แต่ตัวนี้นะโอ้โหมันลวดขี้ตมออกเลยสิ
ครับ เอา หลุดไปหลุดเอาหลุดเลย
อุ้ยพวกกล้าจับเนี่ยปลาดุกหรือปลาข้อเนี่ย
โอ้
ปลาดุกหัวยันเนี่ยมันทับ
เอาโยนใหม่ผมเนี่ย
ฮะ
โยนใหม่เห็นไหมตักไหม
เดี๋ยวไปแล้ว
จับได้ไหม
ผมไม่ได้ที่บาดมือหรอกบาดมือ ไม่ได้ตัวบาดมือหรอก
อุ้ย อุ้ยตกใจ
อีก3 วันเจอกันที่บ่อใหญ่
3 วันวันอาทิตย์สิ
เออ
พอดีเลยกู
นั่นแหละก็ดีว่าให้วันอาทิตย์ละพอมีเวลาลูก
เพราะว่าวันเสาร์พวกลูกไปทำงานเนี่ย วันเดียวก็ไปได้หยุด โอ้
<laughs>
โอ้ยมาช่วยกันนะ
เดี๋ยวชี้มาซอยดิขี้ตมใส่หน้าแล้ว
โอ้ย
โอ้ยนั่นเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
อือหือ
จับจับนะ
เอ้ย
ครับ
จับได้แต่ตัวเล็กๆนะคะ ตัวใหญ่จับไม่ได้
แล้วถอยไปนั่นขอจับกัน
พอละพอละ ไปเลย
อันนี้จะเป็นปลานิลนะคะ ต้องหาจับตัวเล็กๆตัวใหญ่จับไม่ได้เหมือนกัน โอ้ย
ไอ้
ขนาดตัวนี้ตัวเอาใหญ่ยังจับไม่อยู่เลย
ไงเลย โอ้ยบ่มีกระมังบ่ มีทางบ่
น้ำทุ่มขึ้นมาต้น
ทางมัน
เฮ้ย
นี่ค่ะ
ไปตำรวจมาก็ได้ไง
ผู้ชายใส่มากันบ่
โอ้ยเป็นนี่ไง
มาสมยองเขาไว้มา
เอาไปงานมันเกิดเขา
ยังไม่เกิด
ไม่เกิดวันนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ตกใจ <laughs> ไม่กล้าจับ ไม่กล้าจับ
เห็นไหม
มันตัวใหญ่
แม่ อันนี้แม่มาจับกุ้งนี่น่ะ
เออมันคือว่าที่นะแม่พิมพ์ มันจะว่าอยู่
กุ้งไหมเองเดี๋ยว
อุ้ยแม่กลัวป่า
เขากลุ่มทั้งอย่างทั้งไปเที่ยวเลย
นี่ค่ะ
โอ้ยกุ้งรวดเดี๋ยวเจ๊เลยกุ้ง
เต็มอยู่
เอาน้ำมาลงผมมาเอาน้ำมาลงเดี๋ยวตัวมัน
ไล่จับปลา ไล่จับปลาแต่ปลาไล่จับกลัวนะคะเพราะว่าปลามันตัวใหญ่
เอาไปดูงานมันออกไปก่อน
<laughs> ปลาดุกมันตัวใหญ่นะคะจับมันไม่ไหว <laughs> มาจับปลาแต่กลัวปลา
ว่าลูกข้องก็จะตายไปแค่ตายตัว
เวียนหัวกันไหมคะทุกคน มาจับปลาแต่กลัวปลาจับ เพราะปลาดุกมันตัวใหญ่ <laughs> มันตัวใหญ่ <laughs> กลัวกลัว กลัวขี้มันจะอันสับเอา
กินไปยังมือแรงแซ่บแซ่บ
ปาด
เยอะ
นะคะ
อันนี้เมาหรอกอ่ะ
ว่าพออีก ว่าพออีก
ปลาขนาดปลาขอนะคะไม่มีขี้นะคะยังจับได้แบบนี้เลยถ้าปลาดุกไม่กล้าจับเลย <laughs> ไปจับปลาแต่วิ่งหนีปลาเนี่ยค่ะ
ปลาคอนี่มันบ่มีปัญหาดอกมันบ่ค่อยกินซ้ำไหนดอก
โอ้ เสียงฮ้องดังอูดเลยนะคะทุกคน ตัวใหญ่นะคะดูเอานะคะที่ตีวิ่งหนีอ่ะ ดูเอาได้เป็นตัวใหญ่สักขนาดไหนไม่วิ่งได้ไง <laughs> ไม่มีแต่ตัวเล็กๆก็ยังพอว่าจะจับได้เดี๋ยวนี้มันมีแต่ตัวใหญ่ๆมันกลัวเอา กลัวมันสับขาเอาดิ ใครบ้างจะไม่กลัวมีแต่ตัวใหญ่ๆขนาดนี้ดูนะคะ โอ้โหมีแต่ตัวบักเอฟเลยนะคะเนี่ย ใครบ้างจะไม่วิ่งกับปลาขอก็พอรับได้นะปลาดุกนี่รับไม่ได้แน่นอนอันนี้จะเป็นปลานิลนะคะ โอ้ยดูนะคะเสียงร้องมัน ร้องอูดอูดอยู่เลยค่ะ
เสียงหมู
<laughs> ไม่ใช่เสียงหมูนะคะเสียงปลาดุกร้องนะคะ <laughs> มันไม่ใช่เสียงหมูที่ไหนนะคะ รอบๆนะคะก็คือว่าปลายังลงไม่เสร็จนะคะแต่ว่าขึ้นมาก่อนเพราะว่ามันมุดดินอยู่นะคะ
เอาเบิ่งน้องเด้อแม่ล้างปลาเลย
อันนี้เป็น บรรยากาศรอบๆนะคะโคกหนองนาเรานะคะโอ้บรรยากาศดีมากนะคะ มีทุกอย่างนะคะมีทุกอย่างเลย
ใจยางเลยแม่เปิดน้ำใส่อีกนะ
นะคะ
ล้าง
ตอนนี้กำลังล้างปลานะคะ
เสียงไฟเอิ้น
โอ้ โอ้
เอิ้น
ไม่ได้กุ้งสิเดี๋ยวมาห้อง
บ่
ก็ขังรถปื๊ด
ก็ยังว่านั่นแหละ
เอาไปขังแหน่มันสิโดดออก
เอาขังซะขังใส่องค์น่ะ แล้วค่อยแบ่งกัน
บกล้าจับไม่เหมือนโตใหญ่แม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันสิโดด
นั่นโดดไปนู่นแล้ว
เอาอย่าเพิ่งยังมา
เดี๋ยวไปใส่ดังมากินสายไง
อุ้ย
เอาสานี่ก็คืออยู่นี่ก็กินมันเบิดก้อนทำไมลุง
เออมันกินบ่เบิดได้นี่
เอามาย่างเนี่ย
พอแล้ววันนี้หลายแล้วนี่
ตัวนี้ก็กิน
ขัดใส่มาย่างเนี่ยในปิ้งยังตัวหน่อยนึง ตากแดด
พอแล้วแม่อมเทออกกัน ใส่บกหอยไปนะ
ก็เขียนอยู่ที่
ปลาเข็งนี่ตัวใหญ่ติ
นี่
เรียกออกเนี่ยปลาเข็ง
โอ้ยบอกว่าอย่าเพิ่ง
เนี่ยบอกว่าเจ้าสิเปื้อนก็ยังว่า
บัดจะเฝ้าเทใส่กันปลาเข็ง
เจ้า
เยี่ยนก็บ่ได้ว่าก็
บ่ตายง่ายดอก
ผู้ผัวนี่นะบ่ฟัง
แค่นี้เบิด
โอ้ทางกิโลเป็นไงได้
สั่งเบิ่งดูลุง อาจจะมาพี่
ใช่เอาเลยเห็นบ่
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวคิวกัน คิวหาปลา
คิวมันลงแล้วมา
คิวลงอยู่ติ
ลง
เดี๋ยวกุ้งสิไปเอาดอก
เอาเครื่องเอาอะไรไปซ่อนเอากุ้งก็หลายอยู่กุ้งของกุ้งของหอย
สอนเอารถละสอนมาลาบกิน สอนปล่อยสานี่คักโพด เดี๋ยวสากุ้งปล่อยน้ำอยู่สาน่ะ
กุ้งปล่อยไว้แต่ปลากินปลานี้มันมักกิน
แม่น
คลิปหน้านะคะอย่าก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สนุกและกัน ตกใจ